สวัสดีค่ะคุณหมอ คนไข้ที่จมูกเขามีปัญหามากๆเนี่ยพังกันมาเยอะเนี่ยเขามีวิธีแก้ไขไหมคะ
อันนี้หมายถึงคนไข้เคยทำจมูกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็ทำเท่าไหร่ก็มีปัญหา
ค่ะ
มีครับมีวิธีการแก้ได้ นะแต่ว่าแก้ได้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้เทคนิคไหนคะคุณหมอ
เทคนิคที่ดีที่สุดนะในปัจจุบันเนี่ยที่เขาได้รับการยอมรับมาแล้วว่าสามารถแก้ไขปัญหาจมูกคนไข้ได้ดีมากเลยเนี่ยก็คือเทคนิคการใช้กระดูกอ่อนซี่โครงของตัวเองมาแก้จมูกมาทำโครงสร้างจมูกใหม่ทั้งหมด
มันช่วยได้อย่างไรบ้างคะ
เทคนิคเนี้ยมันคือเอางี้ต้องอธิบายก่อนโครงสร้างจมูกคนเราเนี่ยมันก็คือมีประกอบไปด้วยกระดูกแข็งแล้วก็กระดูกอ่อนที่ปลายจมูกกระดูกอ่อนปลายจมูกเนี่ยมันจะมีกระดูกอ่อนส่วนบนสองชิ้นกระดูกอ่อนปีกนกสองชิ้นแล้วก็กระดูกอ่อนผนังกั้นแกนกลางจมูกหนึ่งชิ้นกระดูกอ่อนทั้งหมดห้าชิ้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราเกิดมานะมันไม่เท่ากันหรอกมันมีซ้ายขวาที่มันเอียงมีการเบี้ยวโยหรือมีการต่ำแบนเตี้ยแล้วคนในเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยกระดูกอ่อนปลายจมูกตรงเนี้ยมันจะแบนแล้วก็สั้นเหิน ประเด็นคือพอเราอยากให้มีจมูกสวยขึ้นวิธีง่ายที่สุดเลยคือเราใส่ซิลิโคนเข้าไป เราก็ใส่ซิลิโคนตั้งแต่สันมาจนถึงปลายจมูกถ้าเราอยากให้จมูกปลายจมูกเนี่ยสูงเยอะๆหรือยาวเยอะๆเราก็ใส่หัวซิลิโคนใหญ่ๆยาวๆปัญหาคือเนื้อจมูกคนเราอ่ะมันจะมีความหนาอยู่แค่ สองถึงสาม มิลแค่นั้นเองแล้วพอเราซิลิโคนหนาๆใส่เข้าไปได้ยาวเกิดอะไรครับมันก็จะเกิดการบางแล้วก็ทะลุเกิดขึ้นซึ่งพอเกิดการบางแล้วทะลุคนไข้ทำไงครับส่วนใหญ่ก็จะก็จะไปหาหมอ เราก็บอกว่าอยากแก้ไม่ให้มันทะลุวิธีการแก้ง่ายๆเลยก็คือถอดซิลิโคนออกไป พอถอดซิลิโคนออกไปปลายจมูกก็บุ๋ม พอบุ๋มปุ๊บคนไข้ก็รับไม่ได้ไม่สวยก็ไปเสริมใหม่พอเสริมใหม่พอเราใส่ซิลิโคนเข้าไปดันอีกมันก็จะทะลุใหม่ก็ต้องแก้แล้วแก้อีกไม่จบดังนั้นพอปลายจมูกจะทะลุเนี่ยถ้าเราต้องการแก้ให้มันจบสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเปลี่ยนโครงสร้างทำกระดูกอ่อนปลายจมูกคนไข้ที่แบนเตี้ยเนี่ยให้มันสูงพุ่งเยอะๆวิธีการก็คือเราต้องเอากระดูกอ่อนที่แข็งแรงมาสร้างโครงสร้างจมูกใหม่ทั้งหมดกระดูกอ่อนในร่างกายเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสามที่ด้วยกันมีกระดูกอ่อนผนังกั้นแกนกลางมีกระดูกอ่อนหลังหูแล้วก็กระดูกอ่อนซี่โครงกระดูกอ่อนผนังกั้นผนังกั้นแกนกลางกับหลังหูเนี่ยมันมีขนาดเล็กแล้วก็บางมากพอเรามาทำโครงสร้างปลายจมูกเนี่ยมันจะเกิดปัญหาบิดเบี้ยวล้มเอียงเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นถ้าเราต้องการให้โครงสร้างจมูกแข็งแรงมากๆนะจะต้องเอากระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยมาก่อสร้างมาสร้างมาทำโครงสร้างจมูกใหม่ทั้งหมดเลยให้ยาวขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้นสวยขึ้นวิธีนี้ทำให้ปลายจมูกไม่ต้องมีสิ่งแปลกปลอมในจมูกจมูกก็จะมีรูปร่างที่สวยงามได้ดังนั้นพอรูปร่างสวยงามคนไข้ก็ happy ไม่ต้องไปใส่ซิลิโคนดันปลายจมูกอีกต่อไป
อันนี้คุณหมอต้องใช้ซี่โครงกี่ชิ้นนะคะ
ซี่โครงกี่ชิ้นขึ้นอยู่กับปัญหาโครงสร้างถ้าเราต้องการแค่ต่อปลายจมูกเนี่ยให้เขายาวขึ้นหรือพุ่งขึ้นเฉยๆเราใช้แค่ชิ้นเดียวก็พอแต่โดยทั่วไปต้องบอกก่อนว่ากระดูกอ่อนผนังกั้นแกนกลางจมูกเนี่ยของคนเราอ่ะมันมีการเอียงอยู่เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนสิบคนจะมีผนังกั้นเอียงอยู่แปดคนถ้าเราเอามาต่อปลายเฉยๆด้วยการเอากระดูกอ่อนสั้นๆมาต่อปลายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจมูกคนไข้เนี่ยจะพุ่งจะยาวได้แต่จะเบี้ยวซึ่งคนไข้ไม่ happy ดังนั้นมันมีวิธีการผ่าตัดที่สามารถแก้ไขกระดูกผนังกั้นที่เบี้ยวให้ตรงได้อยู่เทคนิคนี้ต้องใช้กระดูกอ่อนซี่โครงค่อนข้างเยอะคืออย่างน้อยก็คือต้องประมาณหกเซนบางทีหกเซนชิ้นเดียวไม่พอด้วยต้องใช้สองชิ้นดังนั้นถ้าคนไข้มีปัญหาโครงสร้างจมูกเบี้ยวก็ต้องใช้กระดูกอ่อนซี่โครงค่อนข้างเยอะนอกไปจากนั้นเนี่ยการผ่าตัดของหมอนะหมอจะ สันจมูกเนี่ยหมอจะไม่ใส่ซิลิโคนหรือไม่ใส่กอเทคหมอจะเอากระดูกอ่อนซี่โครงของคนไข้เนี่ยมาเหลามาใส่ที่สันจมูกดังนั้นเวลาจมูกคนไข้เนี่ยเราต้องเอากระดูกอ่อนซี่โครงที่ค่อนข้างยาวใส่เข้าไปเราเลยต้องใช้กระดูกอ่อนเนี่ยทุกเคสเลยสำหรับหมอนะครับต้องใช้อย่างน้อยสองชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณ สี่ถึงห้า เซน
คุณหมอใช้เวลานานไหมคะในการผ่าตัดครั้งหนึ่ง
โอ้ยากครับผ่าตัดซี่โครงนะผ่าตัดให้เร็วก็ผ่าตัดได้อย่างที่เมื่อกี้หมอบอกไปแล้วถ้าเราซี่โครงมาแค่ชิ้นเดียวใช้เวลารอซี่โครงชิ้นเดียวเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแต่เราจะทำได้แค่ปลายจมูกให้พุ่งขึ้นหรือยาวขึ้นแค่นั้นแต่จมูกจะออกมาเบี้ยวส่วนสันจมูกใส่เป็นซิลิโคนซึ่งในระยะยาวมันไม่ดีเวลามีซิลิโคนอยู่ในจมูกเกิดอะไรขึ้นครับมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อในอนาคตหรือจะเกิดการที่บางหรือทะลุของสันจมูกได้ดังนั้นสำหรับหมอเนี่ยคือในเมื่อเราผ่าซี่โครงแล้วเรามีโอกาสผ่าตัดเอาซี่โครงมาใช้หมอก็จะเลือกวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้เลยก็คือเอาซี่โครงมาใส่สันจมูกคราวนี้พอเราซี่โครงนะครับยาวๆสองชิ้นมาใช้แค่รอซี่โครงเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงละนอกเหนือไปจากนั้นในบางเคสเป็นเคสแก้ไขบางคนเคยทำ open มาแล้วเวลาทำ open มาแล้วนะโครงสร้างจมูกเสียหายหมดเลยบางคนโครงสร้างล้มหายใจไม่ได้กระดูกปีกนกขาดไปข้างนึงผนังกั้นเบี้ยวโยบางเคสไม่มีกระดูกอ่อนเหลืออยู่ในจมูกเลยเราต้องเอากระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยมาทำโครงสร้างใหม่ทั้งหมด process เนี่ยยากมากๆนะครับโดยทั่วไปใช้เวลาประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ชั่วโมงยากมากๆสิบเจ็ดชั่วโมงก็เคยมีมาแล้วถ้ายากไม่มากก็เฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมง
แล้วการผ่าตัดซี่โครง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันต่างกันยังไงคะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือถ้าผ่าตัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งจมูกเนี่ยจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมใดๆอยู่เลยโครงสร้างจมูกจะเป็นกระดูกอ่อนซี่โครงที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ส่วนสันจมูกก็จะเป็นกระดูกอ่อนซี่โครง ที่เราเหลาใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความโด่งขึ้นมาแต่ถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเขาจะเอากระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยมาทำปลายจมูกเฉยๆให้พุ่งขึ้นหรือยาวขึ้นอย่างที่หมอบอกไปแล้วถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาผ่าตัดกันแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เสร็จนะครับเพราะการเอาซิลิโคนใส่ที่สันจมูกเนี่ยแป๊บเดียวไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนั้นมันจะเร็วกว่า
แล้วคุณหมอมีคำแนะนำให้กับผู้ฟังได้ไหมคะ ว่าถ้าเกิดเขาอยากผ่าตัดแก้ไขจมูกตัวเองเนี่ยควรใช้เทคนิคไหน
อันนี้หมายถึงเคสเสริมใหม่หรือเคสแก้
เคสแก้ค่ะ
เคสแก้โอเคถ้าปัญหาถ้าคุณอยากจบปัญหาเอางี้ก่อนอันดับแรกคุณต้องคิดก่อนว่าจมูกของคุณเนี่ยอยากให้มีสิ่งแปลกปลอมหรือไม่อยากให้มีสิ่งแปลกปลอมนะครับสำหรับหมอการมีสิ่งแปลกปลอมในร่างกายไม่ดีเพราะว่าการมีซิลิโคนหรือกอเทคหรือกระดูกอ่อนเทียมหรือเนื้อเยื่อเทียมก็ตามมันไม่ใช่วัสดุของตัวเรามีโอกาสที่จะเกิดการอักเสบติดเชื้อง่ายอันที่สองคือสิ่งแปลกปลอมพวกนั้นมีโอกาสที่จะทะลุในอนาคตได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้หมอจะไม่อยากใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปถ้าคนไข้เนี่ยมีมีความเข้าใจในจุดนี้แล้วอยากให้จมูกของตัวเองเนี่ยออกมาสวยหรือต้องการแก้ไขปัญหาจมูกที่มีเยอะๆแล้วอยากให้เขาจบปัญหาสักทีหนึ่งเนี่ย ก็ดูวิธีการผ่าตัดด้วยเทคนิคกระดูกอ่อนซี่โครงล้วนเนี่ยคือคำตอบที่ดีที่สุดแต่ข้อเสียของมันก็มีนะคือคอสจะสูงแต่ถ้าถามเทียบว่าสิ่งที่คนไข้ได้รับการผ่าตัดแล้วแก้ไขปัญหาจมูกได้ดีที่สุดคนไข้ออกมาสวยสุดดีสุดซี่โครงครับดีสุด
ทางคุณหมอพอบอกราคาคอร์สได้ไหมอะคะ
บอกได้ครับคือก็อย่างที่บอกแหละผ่าตัดซี่โครงราคาค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแต่มีไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ คนไข้ที่แบบอยากได้ค่าใช้จ่ายที่ย่อมเยาแล้วก็สะดวกรีวิวให้กับหมอเนี่ยหมอจะมีโปรโมชั่นรีวิวให้เนาะก็จะอยู่ที่เริ่มต้น ห้าแสน บาทคราวนี้เนี่ยราคาสุทธิเนี่ยหมอบอกไม่ได้จริงๆเพราะอะไรเพราะว่าราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความยากง่ายปัญหาของจมูกคนไข้ซึ่งหมอจะทราบก็คือเมื่อ ซี ที สแกนจมูกคนไข้แล้วเท่านั้นหมอถึงจะประเมินได้ว่าค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ดังนั้นถ้าใครต้องการทราบว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แนะนำให้เข้ามาปรึกษาแล้วก็มา ซี ที สแกนที่โรงพยาบาลที่หมอทำงานอยู่ก็จะเห็นปัญหาโครงสร้างจมูกแล้วก็จะประเมินค่าใช้จ่ายได้ถ้าใครสนใจก็สามารถ ทิ้งชื่อหรือนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ช่วงเวลาที่สะดวกให้ติดต่อกลับไว้ในแชทได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเลขาของหมอจะติดต่อกลับไป